อู้ เอายัง
เอาไปไหน โยนไปไหน
มึงเลือกผิดเพลงเอาสองมึงไปสาม โอเค
ไม่ดื่มน้ำในกระเป๋าไม่ได้นะ
อ่านแล้วเหรอ สวัสดีครับผม Easy Eartho ครับผมตอนนี้แล้วก็กำลังจะไปเที่ยวกันใช่ไหมเพื่อนๆโอ้
นะมา
คือตอนนี้คือมาถ่ายงานอังกฤษ ที่โรงอาหารใหม่และคือเราเล่นใหญ่มากคือแบบมีการแต่งแขนด้วยนะฮะ ไม่มีคะแนนแต่งตัวมีแต่คะแนนพูดเพราะมันเป็นการสอบ speaking test แต่เราแบบเล่นใหญ่กันมากๆและคือคุยงานกันไปกันมายังไงไม่รู้เว้ยคือแบบพากันไปเซ็นทรัลแอร์พอร์ตเฉยเลยไปกินอะไรนะเราจะไปกินอะไร
อยากกินครัวซอง
อยากกินครัวซองใช่เพราะว่าคำว่าอยากกินครัวซองครับผมทำให้เรามี passion ในการถ่ายงานจนเสร็จแบบ take เดียวผ่านจบ easy
ถ่ายประมาณห้าหมื่นกว่าครับ
ฮะงบมาห้าหมื่นกว่าเลยเหรอ
ค่า iPad ไงฮะ
อ๋อค่า iPad
Production ครึ่งแสน
เวอร์ชันขึ้นแสนนะครับดูไว้งานนี้ต้องแบบสิบเต็มแน่นอนได้ A อังกฤษบอกเลย เดี๋ยวผมกำลังเรียก Grab มาเลยนะ เดี๋ยวทุกคนดูนะ อากาศโคตรบริสุทธิ์เลยทุกคนนี่ฟิลเตอร์หมอกคืออากาศดีจนต้องใส่แมสอะไม่ใส่แมสเดี๋ยวเดี๋ยวสูดเข้าไปเดี๋ยวตายอากาศดีเกินนะครับผมพี
แสบจมูก
เอ็ม สองจุดห้า ถึงแล้วครับทุกคนตอนนี้เราจะไปกันที่ไหนครับ
ไปกินครัวซองเราจะผจญภัยไปเรื่อยๆ
เพราะเราไม่รู้มันอยู่ไหนอ๋อเจอแล้วตอนนี้คือโคตรห้าวครับผมแบตเหลือยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เราก็ยังถ่าย
บันได
vlog ได้ เยี่ยมไปเลยครัวซองครัวซอง เอาเป็นอัลมอนด์สองโอเคไปจ่ายตังค์ก่อนนะทุกคนนะทุกคนเราเราซื้อแค่นี้แล้วก็เราก็กลับเลยโอเคจบคลิปแค่นี้
ใช่ที่ไหนล่ะ
นายอินไม่ก็
ไปดูตรงเนี้ย
บี ทู เอส อ่ะ
ซื้ออะไรเพื่อน
พวก light novel อ่ะไปดูหน่อย
โดจินโดจินโดจิน
เฮ้ยถ้ามีก็ดีแต่เสียดายว่ามันที่สาธารณะ
เฮ้ยเฮ้ย อืม คลิปนี้กูว่าสิบแปดบวก ได้ข่าวว่าคุณมาเที่ยวห้างบ่อยนะครับ
ใช่มากับ buddy แต่ครั้งนี้คือมากับ ยูทูบเบอร์หน้าใหม่
อยู่ๆ อยู่ๆจะมาก็มานึกจะมาก็มา
เป้าหมายเดียวแล้วก็ขยายไปเรื่อยๆเมื่อคิดได้
คือแบบ นี่คือแบบ สมมติว่าเรานัดเพื่อนไปเที่ยวเว้ยมันจะไม่มากันเว้ยแต่พอแบบอยู่ๆแบบอยากจะไปปุ๊บมันก็ไปกันเลยนะฮะมันจะเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นเวลา
อ่า
จะพาเพื่อนไปเที่ยวไม่ต้องนัดจะไปก็ไปเลยนะไปกันนะฮะแผ่นสิ่งมีชีวิต นี่ คือแมลงวันที่เกาะอยู่ในบนกระจกนะฮะ โอ้โหน่าซื้อทั้งนั้นเลย
อยากเปย์สักตัวหนึ่งใช่
เอ๊ะ เปเลย ไม่มีตังค์มีมีมีความฝันอยู่
เอาเอาอย่างละตัวไหมพอไหม
มีมีความฝันว่าแบบถ้ามีเงินคือจะเหมาทั้งร้านเลย
ทางรอได้เลย
มีคนจะหมุนกาชานะฮะ
ใช่
ดราก้อนบอลก็มีนะคะ ใครเป็นสาวกดราก้อนบอลสามารถมาหมุนกาชาที่นี่ได้นะ โปเกมอนโปเกมอน น้องเมียว ทาสแมว หรือใครจะเป็นแพนกวินนะคะ มีซานริโอก็มีนะ ใครสายคิ้วสายแบ๊วเรียนเชิญ โดเรมอนขวัญใจประชาชน ทำปากจูด้วยปะ ก็แล้วแต่
ร้อยร้อยห้าสิบชิวๆเป็นแล้ว
แบรนด์ แล้วแต่ลิขสิทธิ์เนาะ ใช่ไหม เพราะของที่หมุนมามันก็คือลิขสิทธิ์แท้เนาะ มันก็คุ้มค่าสำหรับการลงทุนนะจริงๆ
อืม
มันคือคุณค่าทางจิตใจอะ เราเข้าใจเว้ยตรงเนี้ย ได้มาหรือยัง
ได้มาแล้ว
ขอดูเหรียญหน่อย
นี่สองเหรียญ
ขอดูเหรียญหน่อย เหรียญละเท่าไหร่
รวมทั้งหมดร้อยห้าสิบ
โอเค เหรียญละห้าสิบ
ตรงนี้ทุกคน
เอาไหนตู้ไหนตู้ไหน วันพีซเหรอ
ใช่แล้ว
ไหนดูซิเขาหย่อนยังไง
เราติดตามเรื่องนี้มานานอยากได้ซันจิดูดิมีดวงหรือเปล่า
เออดูดิแม่งจะเกลือไหม
บอกเลยเทพเจ้าแห่งกาชาดูไว้น้องๆดูไว้
โอเค เอาวะ คนเงินเหลือ ต้องถูกด้านด้วยเหรอ
ใช่มันจะมีอันนี้
เหรียญละห้าสิบกว่า
โอเค ใส่ไป วัยรุ่น
ต่อไปครับครบแล้วหมุน
ปัง หมุน
อืดเอายังมาแล้วมาแล้วนี่คือออกไงนะกดอ่าเปิดตรงนี้แล้วก็หยิบมาครับทุกคนเรียบร้อย
มาแล้ว ไป ออกไปลุ้นข้างนอก นั่งฮะ นั่งนั่งนั่ง
ต้องน้ำเปิดได้เลยต้องเขย่ากันไหมเขย่าเปิดแล้วกินเลยอ๋อไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ละอ่าแล้วแต่นะ แล้วแต่นะ ไม่มีใครห้ามนะ ฮึบ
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 ฮึบโอ้ยลูฟี่ลูฟี่
อ่า
เอ้ย ได้พระเอกเลยนะเว้ย
คิดคิดว่าอาจจะเป็นลูฟี่แบบสีแดงไงเพราะลูฟี่ภาคนี้ก็ใส่สีแดง
強くなれる理由を知った。僕を連れて進め。
มันเสียเงินอีกแล้ว
สนใจซื้อเทสเอ่อเทสลาไหมฮะ
เทสลาครับคันละสิบล้านนี่มันหุ่นยนต์หุ่นยนต์ที่มีไส้ไหน
เฮ้ย อยากแข่งรถอ่ะ
อยากแข่งรถเฉย
ต้องไปซื้ออันนั้นมาไอ้เทสลาโมเดลสามเนี่ย
เชี่ย
คันละคันละสิบล้านนะ
ไม่มีตัว tester เหรอ นี่ อยากเป็นช่างทำผมก็เป็นได้นะ สมัยเนี้ย
ราคาเท่าไหร่นะฮะเนี่ย
เออ มึง
แพงกว่า
แพงกว่าของจริงอะแพงกว่าของคนโตใช้อะ
แพงกว่าเออ
อยู่ตรง game center นะครับผมไหนมีใครมีใครอยากเล่นอะไรไหมทุกคนเราจะมาเล่นเกมเต้นกันนะโอเคเดี๋ยวจ่ายเองสี่เหรียญจะไปเลยสองคน
เนี่ย
มาเลย โอ้ท้าด้วยตำแหน่งสูงจังวะโคตรกากดูคะแนนดูดู โคตรเหนื่อยทุกคน ดูดูดู เป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลายเล่นกี่เพลงก็ได้ได้แรงบี
สกอร์สกอร์เจ้าของ channel
เลยเดี๋ยวไปเล่นเกมอื่นกันเหลืออีกสองเหรียญนะทุกคน โคตรเหนื่อยอันนี้ยังไม่ได้หยอดเหรียญนะทุกคนแต่ว่าเหมือนมันจะมีเหรียญค้างอยู่แล้วก็เลยเล่นได้ดูโอครับผมคู่แรกครับผม จอยกับพลอยครับผม เอาแล้วเอาแล้ว อ่า stage สองมาแล้วคุณรีบโยนไปไหนครับ อ่าหมดเวลาครับ ได้ไปหนึ่งร้อยแปดแต้ม เอาเลยนะน้องโซโล่
เอาไปไหน โยนไปไหน สิบเจ็ดแล้วฮะ ยี่สิบแล้วครับผม ครับผมยี่สิบ ยี่สิบคะแนนเท่านั้นนะ
ได้น้อยไม่พอเด้งไปฝั่งนู้นหนึ่งลูกสุดจัดครับทุกคนสุดจัดไม่มีใครทำได้อย่างผมแล้วบอกเลย คือตอนนี้ได้ยี่สิบคะแนนแล้วคะแนนยังไม่ถึงเอ่อ stage แรกนะครับสี่สิบไม่ได้ไปต่อโอเคจบกันแค่นี้ คือตอนนี้เล่นกีฬาออกกำลังกายไม่ไหวละใช้เสียงกันดีกว่ามาแล้วมาแล้วเปิดมายังวะ เปิด
ไม่เปิดแล้ว
ยังยังเก่า
นักร้องเสียงเพี้ยน
Let's
ไม่
สวัสดี
get it on.
กูหมายถึงว่ากระเป๋าอยู่ข้างนอกมึงมึงจะ มึงก็เข้ากระเป๋าดิ
โดยมีฟาโซลาทีโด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  เดี๋ยวนะมาคนละเพลงเดี๋ยว
อ้าว
เออ
ไปฮะ
มึงเลือกผิดเพลงเอาสองมึงกว่าสาม
แซดว่ะขอโทษว่ะเพื่อน แต่แทงโตแล้วเนี่ยเธอยิ้มหวานจนแก้มปิ
ร้องไม่เป็น
เก็บไว้นะเลยไม่ถึง ว่ากูร้องไม่เป็น
เรามาทำอะไรกันวะเนี่ย
คืนทิ้งไว้นานก็บู
โคตรปั่น บูดครับบูดหมดความหอมคงไม่หวานดังเดิม
ไรค่ะ
ไร้ค่ามึงไร้ค่าเหลือเกิน
ทิ้งไป
ทิ้งไป
โยนทิ้งไป
โยนทิ้งไป เออใช่แล้วโอ้โหเพลงนี้ใช่เลย
เพลงอะไรวะ
ถูกแล้วถูกแล้วเพลงนี้กูโซโล่ใช่ไหมดูไว้ดูไว้
เชี่ย
เย้เย่ซุปเปอร์สตาร์โอ้ปรบมือปรบมือปรบมือ พอยยิ้ม ที่ยิ้มมา เกินจะทานไว้ไว้จนเกินจะหายใจ อยากจะถาม หัวใจ อ้าว อ้าว everyone พร้อมกันไปเอา ในหัวใจ เลยอยากจะ ถามให้หายข้องใจ มีแฟนแล้วหรือยัง ถ้าว่ายังพี่ก็ขอให้เจ้าสวยพิจารณา คนคนนี้เข้าไปอยู่ในหัวใจ สายตาหวานหวานรอยยิ้มหวานหวานอยากให้คนหวานหวานแบบเจ้ามาเป็นหวานใจ โอเคครับเพลงต่อไปนี้เพลงคุกเข่าครับคุกเข่า โหเสียง เอาแบบปกติเลย เพราะอะไร เธอจึงทิ้งฉันไป ทำให้เธอผิดหวังทำให้เธอเจ็บช้ำมากมายขนาดไหน มากเท่าไร ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนเธออย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้
โคตรต่ำ
อย่าปล่อยให้ฉันใจน้อยถอยเรื่อยไป และหากว่าฉันยังดีไม่พอจนจะขอทำดีให้เธอได้เข้าใจ ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย
โซ
เอวเอวด้วยเหรอ
Easy Eartho โยโย่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วย วอนเธออย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขา
เธอเอาไว้พนมสองมือขึ้นกราบกามเธอโปรดอย่าไป มันคงไม่มีประโยชน์ถ้าคนมันหมดใจ แต่ถ้าตัวเธอยังรัก
ยังห่วง
ฉันกำลังขอร้อง
อ่อนวอน
เธออย่าไป
ทิ้งตัวลงคุกเข่าโปรดกด subscribe และอย่าลืมเอามือมากดไลค์และกดแชร์ให้กับช่องของผมผม Easy Eartho ไง
แต่ถ้าตัวเธอยังรัก
ยังห่วงใยแต่ถ้าที่ของเรายังพอมีความหมายได้โปรดอย่าจากฉันไป ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
ติ๊ง